วันที่หนูได้เข้าไปที่คณะค่ะหนูรู้สึกว่าที่นี่แหละคือที่ที่หนูอยากเรียนอีก7
อืมอืม
ปีข้างหน้า
เหรออะไรเป็นเสียงเรียกเป็นมนต์เสน่ห์ที่ทำให้เราถูกดึงเข้ามา
พอแบบจอดรถแล้วลงไปอะค่ะมันแบบใช่เลยหนูลงแข่ง
อืม
Biology Olympiad อะไรต่างๆโรงเรียนเขา
อ่า
offer มาให้ก็ลองลงแข่งดูแล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรค่ะเป็น
อืมฮึ
participate ไปแล้วก็พี่เอริก้าที่เข้ามาช่วยพี่เอริก้าคือแบบทำให้ process การยื่นหนูแบบ smooth ขึ้น
อืม
3 ล้านเปอร์เซ็นต์3 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผมเห็นข่าวบอกว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากพี่เอริก้า
ถูกค่ะ
เมาส์ซิพี่เอริก้าคือใครอะไรยังไงมีส่วนอะไรกับชีวิตเรา
พี่เอริก้าคือ
สวัสดีครับและพบกับรายการ Ignite Idol กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้
Ignite
Idol ของเราก็คือ
สวัสดีค่ะเพลงค่ะมาจากโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์กรุงเทพสอบติดคณะแพทย์ศรีสวางควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะด้วยคะแนน IELTS 7.5 BMAT 12.84 GPA 3.96 A Level A star 4 ตัวค่ะ
ว้าว A star 4ตัวเธอเป็นนางฟ้าที่แบบว่ามานั่งคุยกับพี่นี่เองตรงนี้เห็นเพลงตั้งแต่อุ้ย You Cat ใช่ไหม See You at ใช่ไหมฮะแล้วก็วันนี้มาเจอเพลงในบทบาทนักศึกษาแพทย์แล้วนะก็เลยอยากจะชวนคุยเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของเพลงนิดนึงครับว่า journey ในการค้นหาตัวเองว่าเราอยากเรียนแพทย์เนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่
ช่วงแบบม.3 คือหนูชอบชีวะแล้วก็รู้สึกสนใจทางด้านนี้แล้วหนูก็มีโอกาสได้ไปเข้าค่ายแพทย์ทันตะเภสัชทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ อืม
แล้วหนูก็รู้สึกว่าการเป็นหมอเนี่ยมันน่าสนใจ
ครับผม
แล้วจุดที่แบบ spark เลยก็คือตอนที่หนูได้ไป shadow ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
อืม
ตอนนั้นหนูเข้าไปแล้วหนูได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่ของตอนแรกคุณลูกของเขาค่อนข้างจะ crisis แล้ว
ครับ
แต่ว่าคุณหมอก็ช่วยทำให้น้องกลับมามีชีวิตมันทำให้หนูมี passion ในการหนูอยากเป็นหมอหนูอยากเป็นคนคนนั้นที่สามารถช่วยชีวิตของคนไข้ได้
ซึ่งพี่เพลงเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตที่ประสบความสำเร็จในรอบพอร์ตมากๆเพลงเองก็มีสิทธิ์ในการสัมภาษณ์แน่นอน PSMD เนาะแต่วันที่สัมภาษณ์ตรงกันก็มี KKU ด้วยใช่ไหมฮะมี SWUNOT ด้วยและนอกจากนั้นก็มี
ใช่ค่ะ
CICM ด้วยสิทธิ์ในการสัมภาษณ์ตรงนี้ทำไมต้องเป็น PSMD
ต้องบอกว่าจริงๆตอนนั้นนะคะหนูยัง
ลังเล
ลังเล
อ๋อ
PSMD กับขอนแก่น
ครับผม
วันที่หนูไปของ PSMD
ครับ
หนูยังจองโรงแรมอยู่ที่ขอนแก่นอยู่เลย
<laughs> คือตอนนั้นก็ยังแบบตัดสินใจไม่ได้
แต่ว่า ใช่ยังไม่ได้ cancel โรงแรมแต่ว่าวันที่หนูได้เข้าไปที่คณะค่ะหนูรู้สึกว่าที่นี่แหละคือที่ที่หนูอยากเรียนอีก7
โอ้ อืมอืม
ปีข้างหน้า
เหรออะไรเป็นเสียงเรียกเป็นมนต์เสน่ห์ที่ทำให้เราถูกดึงเข้ามา
พอแบบจอดรถแล้วลงไปอะค่ะมันแบบใช่เลย
อืมอืม
ด้วย environment ที่แบบดีแล้วก็
ครับ
จริงๆ อันนี้เป็นหลักสูตร 7 ปีได้
ครับ
2 ปริญญา แล้วก็ตอนที่เราเข้าไปมันยังไม่ต้องเลือกคณะ
อืม ครับ
ตอนปี 4 แล้วก็หนูรู้จักพี่ๆ
อืม
เพื่อนๆ ที่ PSMD ทุกคนน่ารักมากรุ่นพี่ที่เข้าไปคือแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
friendly แล้วก็คอย support รุ่นน้องเสมอหนูชอบตรงนั้นมากๆค่ะ
อืม ครับผมแล้วคราวนี้เราเริ่มต้นเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
หนูก็เก็บพอร์ตไปเรื่อยๆเลยค่ะ ช่วงม .3 ถึงม .5 เป็นช่วงที่หนูเก็บ portfolio เยอะที่สุดเลยทำกิจกรรมเยอะที่สุด
อืม ครับ
เริ่มเก็บพวก academics achievement เก็บพวก
อืม
doctor shadowing
อืม
มี volunteer
showcase ที่เราใช้ในการนำเสนอตัวเองผ่านพอร์ตของ PSMD ซึ่งเข้าใจว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบการคัดเลือกหินมากเพราะดูจากพอร์ตดูจากผลงานเป็นหลักเลยที่เรานำเสนอนี่คืออะไรครับ
หนูลงแข่ง Biology Olympiad อะไรต่างๆก็ตามที่โรงเรียนเขา
อา ครับผม
offer มาให้ก็ลองลงแข่งดูแล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรค่ะเป็น
อือฮึ
participate ไป มีพวก scholarship ของโรงเรียนที่อันนี้หนูก็ใส่เข้าไป
ว้าว
คือหนูเป็น co-founder of non-profit organization ตอนนั้นหนูมีโอกาสได้ไปอ่าน research ของเกี่ยวกับดวงตาของเด็กอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็แบบ
ครับ
spark ขึ้นมาว่าหนูอยากระดมทุนเพื่อซื้อแว่นให้น้องๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
อา
แล้วก็ทำต่อมาเรื่อยๆเลย
แล้วในส่วนสุดท้ายที่เป็น research ใช่ไหมฮะโอเคน้องเพลงเตรียมตัวยังไงครับผม
จริงๆ ตรง research เนี้ยหนูไม่ค่อยมีข้อมูลตอนแรก เพราะว่าหลักสูตร
อืม
A level ที่หนูเรียนมันไม่ได้มีการทำ research หนูไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ
อา
analyze ข้อมูล
อืมอืม
หนูก็เลือกที่จะลงเรียนคอร์สของ Ignite ที่เป็น Research for Medical ค่ะ
อ๋อครับผม
เรียนกับพี่กุ้งกับพี่ไม้ แล้วตอนนั้นหนูก็เลือกทำเป็น
ครับผม
topic how sleep apnea affect learning efficiency เพราะว่าตัวหนูเองก็เป็นคนที่มีปัญหาด้าน
ครับผม
sleep apnea อยู่ แล้วก็ใส่เครื่อง CPAP ช่วยใช่ค่ะ
อืม อ๋อ ครับผมเหมือนเป็นการเอาสิ่งที่เป็นประสบการณ์ของเราแล้วก็ถูก drive ตรงนั้นเพื่อทำออกมาเป็น research แล้วก็เอาสิ่งที่เป็นตัวตนของเราเนี่ยแหละในการขยายความรู้ต่อไปแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าคนมี awareness เรื่องนี้มากขึ้นมันช่วยให้การใช้ชีวิตดีขึ้นเยอะเลย
อืม แล้วก็เห็นข่าวบอกว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากพี่เอริก้า
ถูกค่ะ
เมาส์ซิพี่เอริก้าคือใครอะไรยังไงมีส่วนอะไรกับชีวิตเรา
พี่เอริกาคือ Med Consultant ของ Ignite ค่ะ
ครับผม
พี่เขาก็เป็นคนป้อนข้อมูล requirement ต่างๆ ให้เรา ซึ่งมันช่วยให้การเรียบเรียง
อืม
documents ที่ต้องยื่นพอร์ตง่ายขึ้นเยอะมากๆ
รวมไปจนถึงดูการเขียน reflection ของเราชวนเราในการสะท้อนว่าตัวเราเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วการสมัคร
ใช่ค่ะ
PSMD เนี่ยนอกจากตัว portfolio ก็ต้องมีการเขียน essay ด้วยใช่ไหมฮะตอนนั้นพอจะเล่าสักเล็กน้อยได้ไหมครับว่าแนวทางในการยื่น essay เขาให้ต้องให้เลือกใช่ไหมมีหัวข้อแบบไหนอะไรยัง่ไงแล้วก็แนวทางในการตอบคำถามประมาณไหน
ใช หนูเลือกเป็นอันที่เป็น success ค่ะ
อืมครับผม
ความที่เป็น success แล้วก็
ส่งผลยังไงกับเรา
ส่งผลยังไงกับเราลืม
ครับผม <laughs> ซึ่งตอนนั้นเรื่องที่เราเล่าเกี่ยวกับ success ของเราประมาณไหนครับ
จริงๆ หนูเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยยึดติดกับอดีตทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในแบบของเราซึ่งสุดท้าย
อืม
ผลก็คือมัน success ในหลาย ๆ ด้านแล้วหนูก็มองว่าตรงนั้นแหละมันคือจุดเด่นของเราที่ทำให้เราเป็นคนที่ค่อนข้าง
อืมอืม ครับ
positive
เราผ่านจุดเหล่านั้นมาได้ยังไง
หนูใช้การวางแผนให้เป็นระบบ เราวางเลยว่าวันนี้เราต้องสอบตัวนี้
ครับ
เราต้องทำยังไงถึงจะสอบตัวนี้ได้ดี เราจะเขียนออกมาเลยว่าเป็น topic เลยว่าวันนี้ต้องทำอันนี้นะ
ครับ
ต้องทำข้อสอบกี่เซตในวันนี้
อืมอืม
แล้วก็หนูสมัครสอบเลยค่ะทั้งที่ยังไม่ได้
ครับผม
<laughs> ติวหนูกดสมัครสอบเลยแล้วค่อยเอาตรงนั้นอะเป็นแรงผลักดันให้เรากลับไปอ่านหนังสือ
ถูกต้องเลยหลายคนแบบพยายามรอให้พร้อมก่อนแต่ on the other hand ถ้าเราสมัครก่อนเลยเสียตังค์ก่อนเลยเดี๋ยวความตั้งใจมันมุ่งมา
เดี๋ยวมันต้องฟ้องเอง
<laughs> แล้วเพลงเตรียมตัวยังไงอะครับในการสัมภาษณ์
หนูเตรียมเฉพาะคำถามที่คิดว่ามาแน่ เช่นทำไมอยากเรียนแพทย์
อืม อืม
ทำไมเลือกที่นี่
อืม
โดยที่หนูไม่ได้ท่องนะคะ แต่ว่าหนูใช้การ mark จุดสำคัญ เพราะว่าเราต้องการจะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด
ครับ
เพื่อที่จะบอกอาจารย์ทุกอย่างที่เราอยากบอก
อืม
หนูเข้า mock interview ของ Ignite ทุกอันค่ะ
อืม ครับผมซึ่งวันนี้เราก็ผ่านขึ้นมาจนจุดนี้แล้วมองย้อนกลับไปอยากขอบคุณอะไร
ขอบคุณครอบครัวก่อนเลยที่คอย
อืม
support หนูมาตลอดตั้งแต่เด็กเลยคอยแบบอยากทำกิจกรรมเหรอทำเลยเดี๋ยวไปรับไปส่งคอยหาอาหารอร่อยอร่อยคอยฉีดยาตลอดเวลา
<laughs>
แล้วก็ลุงป้าน้าอาพี่ๆคอยเป็นกำลังใจให้หนูอันนั้นขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณครูขอบคุณพี่ Ignite ขอบคุณพี่กั๊ก แล้วก็พี่เอริก้าที่เข้ามาช่วยพี่เอริก้าคือแบบทำให้ process การยื่นหนูแบบ smooth ขึ้น
อืม
3 ล้านเปอร์เซ็นต์3 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผมพี่เพลงอยากส่งกำลังใจอะไรให้กับน้องๆที่ฟังอยู่ณเวลานี้บ้าง
ก็อยากจะบอกน้องๆว่าให้ค่อยๆค้นหาตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องกดดันตัวเองทำ part ของตัวเองให้ดีที่สุดบางทีอาจจะรู้สึกว่าหลงทางบ้างไม่เป็นไรค่อยๆค้นหาตัวเองแต่ถ้ามั่นใจแล้วก็ลุยเลยค่ะแล้วก็ถ้าเราพยายามใน part ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วอะ what's meant to be will be แล้วเราจะไปอยู่ในที่ที่เหมาะกับเราที่สุด
เข้าใจว่า PSMD เองก็จะมี certain questions ที่ค่อนข้างถามอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วด้วยอะไรงั้นใช่ไหมฮะซึ่งมันก็ทำให้เราเตรียมตัวได้ประมาณนึงแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการท่องสคริปต์ไปเพื่อไปตอบแต่เป็นการให้เรามี
ใช่ค่ะ
structure ในหัวแล้วเราก็ไปเล่าจากความเป็นตัวของเราใช่ไหมฮะ
หนูก็พูดไปเรื่อยพูดแบบนี้เลย
และคราวนี้นอกจากกำลังใจที่พี่เพลงส่งให้กับน้องๆเนาะพี่เพลงก็มีแนวทางในการเตรียมตัวมี planner ของพี่เพลงให้กับน้องๆด้วยไม่แน่ใจน้องๆจะสามารถติดตามได้ยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะก็ถ้าน้องๆนะคะอยากได้ planner สไตล์พี่น้องๆสามารถ add ไลน์ไปที่ line @ignite by on demand ค่ะแล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าขอ planner พี่เพลง MED PSMD ได้เลยค่ะ
ความดีงามในการเตรียมตัวก็จะไปอยู่ในมือของน้องๆใช่ไหมฮะวันนี้ต้องขอบคุณเพลงมากๆเลยที่มาส่งกำลังใจเป็นสมัยพี่เขาเรียกว่าเป็นการเล่นต่อเพลงเนาะเพลงในวันนี้นะครับเป็นเพลงที่โอเคประสบความสำเร็จแล้วและเชื่อว่าเพลงบทต่อๆไปก็จะประสบความสำเร็จตามน้องเพลงเช่นกันนะครับวันนี้ขอบคุณเพลงแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับและตามพี่เพลงไปที่ PSMD นะครับบ๊ายบาย